นี่เราเข้ามาถึงกลางหมู่บ้านแล้ว นี่คือสนามฟุตบอล ผ่านองค์พระมาแล้ว แล่นต่อไป
5 เมตร
อันนี้คือทางเลี้ยวเข้าบ้านเกาะ
ซอยนี้พี่ดา
ขวานี่พี่ดา
ขวานี้ สังเกตจากเสาไฟซึ่งมัน
ระวังงูนะครับ
สูงมาก
ระวังงูด้วยนะไหนหนู
ลุงบันดาลบอกให้ระวังงูด้วย อันนี้เราจะผ่านบ้านเกาะแล้ว นี่คือบ้านเกาะกลางหมู่บ้าน
ใช่ เอาใหม่ใช่หมด
แต่ก้อยๆหน่อยนะก้อยพูดถูกว่าจะเข้ามาทำไมวะเนี่ย
ฮะ
ก้อยพูดถูกจะเข้ามาทำไมวะเนี่ย
ก็มันทำไมวะ
เนี่ยบ้านจะอยู่ไหนบ้านเกาะ
นี่บ้านเกาะ
ไม่รถไม่ต้องจอดมาเนี่ย
ต้นไม้แต่บ้านหนูแหวน
ใช่บ้าน พี่แหวน
บ้านเกาะของหนูแหวน
ไม่มีคนอยู่ด้วยนะใช่ป่ะ
บ้านเกาะมันเกาะมันจมไปแหละ
บ้านนี้งูเยอะ
ระวังงูนะ เราเลี้ยวขวาไปเรื่อย
มีบ้านไหนรอดไหม
ฮะ
ๆ ไม่น่าจะมี
มีบ้านไหนรอดไหม
รอดยังไงอะ
ฮะ
<laughs> รอดยังไง
รอดยังไงอะ
ไม่ท่วมอ่ะ
น้ำออกเงี้ยเหรอ
ไม่ท่วมเหมือนกันอยู่อ่ะ
นี่อีกหนึ่งหลัง
มีบางบัว บ้านเกาะสูงสุดก็มีไม่รอดใช่ไหม
ซึ่งคาดว่ารถออกไม่ทันเหมือนกัน รถก็จมไป
มาดูดินี่เขาจอดบนสะพานอะบ้านเกาะเป็นสะพานอะ
ฮะ
ฮะ
โอ้
มีสะพานอะรถจอดบนสะพานอะอย่างนี้เลยอะ
นี่คือรถบนสะพานหน้าบ้านเกาะ
มีรอดหนึ่งคันเนี้ย
รถไอแหวนหรือเปล่า
รอดอยู่คันหนึ่งพี่ดา
ล้อป่ะ
มีรอดอยู่
ไม่ยกไว้เหรอ
X5 เหรอพี่
ส่วน3คันนี้จม 4คัน อยู่ในนั้นหลายคันเหมือนกัน
มันเหมือนสึนามิมาเลยอะที่เนี่ย
<laughs>
นะ
ต้น
ไปแล้วนะ
มันเหมือนสึนามิมาแบบเป็นซากปรักหักพังเต็มหมดเลย
ไม้ตายหมดเลย น่าสงสาร
โอ้ยดายต้นไม้ต้นไม้ตายหมด
คือไม้มันเยอะไง
อ๋อต้นไม้ดิ
ส่วนมากหมู่บ้านนี้จะเอารถออกไม่ทัน
ต้นไม้ตาย
โอ้โหหมู่บ้านนี้แม่งหนักสุดแล้วเนี่ยที่เคยเห็นมาเนี่ย
ฮะ ไหน บ้านนี้
ใช่
เนี่ยบ้านเนี้ยหนูก็
ขยะก็ลอยเต็ม
แต่บางบัวทองก็งี้เหมือนกันนะ
บางบัวทองก็เละแต่ว่ามันเป็นย่าน
คนมันเยอะ
คนแต่คนไม่มีเงินเท่า
นี่รถ
โหนี่สี่
4
ไหร่
คันทำอะไรไม่ได้
คันบ้านนี้ก็ออกไม่ทัน
โดน5 คัน
5คัน นี่มาอีก1คัน รถหมู่บ้านนี้รถจมเยอะมาก
เฮ้ยตู้ปลาใครเอากลับบ้าน
ขยะของเล่นลูกของเล่นเด็กลอยมาตรงนี้หมดเลย
โอ้เรามาจากไหน
อันนี้บ้านเด็กฝรั่ง
แล้วก็ผลิตนาวเลยไหมดึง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 
ไอ้เข้โผล่มา
แต่ หนูถ่ายรูปได้ไหมถ่ายวิดีโอไว้ป่ะ
ถ่ายวิดีโอไว้พี่ดาน
Apocalypse Now ภาค3ตอนการ์เด้นโฮม
อะไรบุ๋ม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 นั่นน่ะ
ดูดิซ้ายมือหนูซ้ายมือ
อะไรวะ
นี่ซ้ายมือซ้ายโอ้โหนี่
นี่คือบ้านเกาะ
ดึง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 
สภาพบ้านเกาะ
เฮ้ยจักรยานรอดได้ไงเนี่ยคันนี้ห้อยไว้เหรอ จอดอะไรไว้อะจอดกำแพงอะ โอ้โห
ตอนที่ออกไปแม่บ้านอยู่เลยเนาะที่ตะโกนคุยกับแม่
โอ้โหนี่หลังคาบ้านหลังนี้
หัวใจมันอยู่
อันนี้หลังคาลงรถ
ไม่ค่อยเห็นรถจมน้ำท่วมเท่าไหร่เพราะมันมิดไปเลย
อันนี้คงรถเราอาจจะอยู่ใต้นี้นะเนี่ยพี่ดานรถอาจจะอยู่ใต้นี้
รถแม่ก้อยอ่ะอยู่ใต้นี้แน่
มิดแล้วนี่รถแม่ก้อยอ่ะ
ๆตู้เย็น
ไหนอะ ตู้เย็นลอยออกมา อยู่ตรงนู้นลูกต้นตู้เย็นลอย เดี๋ยวลอยมานอกบ้านหนึ่งอัน
แต่นี่งูเยอะเลยนะเนี่ย
เลยไปตั้งนานแล้ว
ถึงดึงดึงดึงจริงว่ะ
แต่งูมันอยู่ข้างบนผิวน้ำไม่ใช่พี่ดาน
ดึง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 
โอ้ย รถใครก้อย CRV
ร้อนไง
ดึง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  โอ้โหหมู่บ้านนี้ ถึงสังเกตว่าจะถึงซอย
ถึงป้ายซอยเลยนะก้อยนะ
ก้อยใกล้ถึงบ้านแล้วดึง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 ไอ้ก้อย
มันก้อยซอยอะไรนะ
ค่ะนี่ซอย2แล้วใกล้ถึงบ้านก้อยแล้วดึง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 
น้ำมันพอใช่ไหม
ฮะ
น้ำมันพอใช่ไหม
สบาย
ได้ทั้งคืนพี่ดานบอกได้ทั้งคืน
ไม่เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวเข้าซอย3กับซอย4ด้วยนะเอาไปซอย5กับรถก้อยก่อนแล้ว
ได้ได้ ไปมา
นี่ มอไซค์รอดครับ
มอไซค์รอดเพราะอยู่บนรถรถไม่รอด
แต่รถไม่รอด
ซอยปานจิต3แล้ว
เนี่ยรถไปตั้งสองแล้วเนี่ยรถตั้งฟุตเห็นป่ะ
ใช่พี่ตอนแรกไม่เห็นป้ายซอยเลยนะ
รถสองรอบเลยนะ รถสามรอบนะเนี่ย
ป้ายซอยจมนะตอนแรกอ่ะ
อันนี้สังเกตได้ว่าน้ำมันลง
เหรอ ใช่ใช่ใช่
เนี่ยพี่
ที่มันแห้งเนี่ยมันระเหย
สังเกตจากขอบ
เออ
นี่รถหลัง
มีรถหนึ่งคัน
รถมีรถ เห็นแต่หลังคานิดเดียว
โอ้โห
อันนี้ก็มีรถอยู่เฮ้ยพี่ดาน <laughs> รู้สึกมัน น่ากลัวมาก
แสดงว่ามันมาเร็วไม่แซวทันเลยอ่ะ
หมู่บ้านนี้รถจมเยอะมาก
ซอย 4ก้อย
เกือบแล้วดึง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 ใกล้ๆถึงบ้านก้อยแล้ว
บ้านตรงข้ามมันไม่เอารถออกเลยที่มาห่อวันนั้นน่ะ
เยี่ยม
แน่ก้อยที่ห่อไว้อะ ที่เขาเอาพลาสติกเข้ามาพอดีอ่ะ
เฮ้ยบ้านก้อยเหรอเนี่ย
นี่บ้านชั้นเดียวนั่นบ้านก้อย
นี่บ้าน
ลองสายไฟนะ
ฉัน
ระวังสายไฟที่หัว
โอ้โห มันสูงมากจนเราอาจจะโดนสายไฟได้
เราต้องโดน
ถึงบ้านก้อยแล้วโอ้โหเนี่ยบ้านตรง
โอ้เขาห่อไว้ดูก้อย
ช่วยได้
ข้ามไม่
อะไร
ไหมอ่ะ
โดนออกแต่
ห่อรถเหรอ
ที่ห่อไว้รถรอดนะน่ะ
เขาห่อพลาสติกไว้
รอดไหมพี่ดาน่าจะรอดนะ
ไม่รู้อะดูซีดๆมีทุกคนไม่รู้มันจะพองไหม
ระวังนะ ถึงบ้านก้อยแล้ว
ถ้ามันไม่เข้าอ่ะ
ผมแม่งส่งสายไฟด้วยฮะ
ถึงสายไฟเลยอย่างที่พี่ลุงดานบอก
นู่นน่ะก้อยอยู่คันนู้นลอยเลยเห็นไหมที่ห่อไว้อะ
รถก้อยอยู่ไหนวะ ไอ้ก้อยรถแกอยู่ไหนวะ
รถแม่อยู่ในบ้านกระบะไม่เห็นหลังคาเนี่ยพี่อยู่ในโรงจอดรถอะพี่
บ้านไหน เฮ้ยอยู่เต็มพาย
มิด
มิดไหม
ไม่ต้องอย่าเพิ่งเอาลงนะผมบอกให้ผมเพิ่งลง
เฮ้ยบ้านหลังนี้ที่เรามา
บ้านหลังนี้ก็รถลอยอยู่ตรงข้ามบ้านก้อย
ที่หนูมายืนเล่นกับพี่หนายไง
ใช่บ้านหลังนี้
เฮ้ยระวังสายไฟลูกอย่าจับนะอย่าจับหม้อแปลงนะ
ไม่ต้องไม่ต้องพายไม่ต้องพาย
นี่คืออะไรอ่ะ
อย่านะรถก้อยอยู่ไหนวะ
อยู่ใต้นี้คันหนึ่ง
มิดน่ะเนี่ยด้านนี้อ่ะมิดแล้ว
โห รถ
ไอ้คันนั้นลอยแน่เลยพี่ดาน
ส่วนรถก้อยตอนนี้เราหายังไม่เจอ รถก้อย ไม่รู้อยู่ไหน
นี่รถใครอยู่นี่ไม่มีฮะ
มีรถก้อย2 คันแต่ว่าเราไม่เห็นรถเลยตอนนี้
รถแม่คันเดียวอีกก้อยจอดอีก
รถแม่
อ๋อเหรอ
ก้อยนี่แปลว่าเบียร์
แต่รถแม่
ไม่รอดว่ะ
เรามองไม่เห็น รถแม่เรามองไม่เห็นเลย
พลาสติกมันบัง
เห็นไหมทำเป็นใต้ถุนโล่งนะ
นุ้งลองตก
เดี๋ยวดีไซน์ให้
นี่คือบ้านก้อยที่เราจะมาดูว่าแต่ว่าก้อยจะเข้าบ้านยังไง
อันนู้นไม่ใช่ใช่ไหมก้อยหรือว่าอันนู้นก็เป็นบ้านเหมือนกันใช่ไหม
บ้านเนี่ยสามท่อนน่ะ
ก้อย แกจะเข้าบ้านยังไงวะ
ต้องไปดูพี่ดานดูข้างหน้าอีกทีว่ามันเปิดอะไรกระจกเปิดหรือเปล่า
ก็นั่นน่ะสิจะเข้าบ้านยังไงวะ
ก้อยเราพยายามจะเข้าบ้านก้อยซะหน่อย แต่ก็ไม่รู้จะเข้าได้ตรงไหน สังเกตใบหน้าก้อยเริ่มกังวลหาทางเข้าไม่ได้นี่คือสภาพเจ้าของบ้าน
เฮ้ยหน้าต่างข้างบนใครเปิดก้อย
เดี๋ยวฉันลง
เออ
เออ
มีรอยปีนมั้ยล่ะ
ยังไม่เห็นพี่แต่มีรอย
ไม่เห็นแต่มีขวามีเปิดแน่นอน
ขวาแดงๆ ฮะ
มีสิทธินะ
อ่าฮะ
อยากเข้าไปดูไหม
ก้อยจะปีนไปดูเปล่า
เอาไง
ไม่ค่อยปีน
น้องเห็นอะไรดำๆก็ไม่รู้
เอาป่ะ ไหนๆมาแล้ว ก้มก้มก้มทุกคนก้ม
ก้มหัวนะลงเลยเด็กๆลง
ที่สายอะไรสายไฟแรงสูงหรือสายโทรศัพท์วะ
ไม่รู้พี่
ก้อยไหนๆก็มาแล้วว่าก้อยเข้าเหอะ
ก้มนะก้มนะอย่าโดนนะ
ก้อยต้องมุดเข้าไปอ่ะ
สายไฟนะ
ไม่ต้องลุกไม่ต้องก้มขนาดนั้นหรอก
เนี่ยแล้วค่อยๆก่อปีนีขึ้นไป
ม ร่องรอยการเปิดหน้าต่าง
ผ่านได้
เออว่าก้อยเปิดนะนั่นน่ะเปิดเลยอ่ะ
นั่งลงเด็กๆนั่งลง
มีโจรมาบุก
อ่ะเดี๋ยวจะพยายามเข้าไป
หนูนั่งลงลูก แล้วก็มีเหมือนไอ้
ก้มครับ